เขามาถามว่าจริงไหมที่ว่าคนยุคนี้สมัยนี้กินนมสัตว์ เมื่อกินแล้วเนี่ยนิสัยใจคอกิริยามารยาททางกายและทางใจวาจาต่างๆจะเป็นลักษณะเหมือนสัตว์ ลักษณะลูกสัตว์เนี่ยเป็นลักษณะไม่ฟังคำพ่อคำแม่ล่วงเกินคำพ่อคำแม่ ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ พ่อแม่พูดอย่างนั้นทำอย่างนั้น ก็ทำอย่างนั้นไปทำอย่างนี้ไปจริงไหม เป็นเพราะนมสัตว์นี่หรือไม่ อันนี้จะบอกให้ว่าไม่เป็นเพราะนมสัตว์ มันเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะสันดานของคนเกิดแต่ละยุคแต่ละยุคเป็นไปอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ใน คำฝัน ความฝันของเสด็จโกศลสิบหกข้อมันมีข้อหนึ่งที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ไม่จะแก่กว่าวัว วัวจะแก่กว่าพระ ลูกไม่ฟังคำพ่อคำแม่ อันนี้นี่เอง เพียงแต่ว่า พระเจ้าเสด็จโกศลนิมิตเห็น โค แม่โค กำลังรุมกินนมลูกนมลูกอยู่ คือลูกโคตัวเล็กๆแม่พยายามคุมกินนมลูกอยู่ นี่เป็นคำพันข้อนึง ทั้งลูกก็อยู่นั่นแหละ แม่ก็คุมกินนมลูกนั่นแหละ มันผิดสังเกตอย่างนี้ พระเจ้าเสด็จโกศลจะไปถามพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้น โอ้ดูก่อนมหาบพิตร ภายภาคหน้านับแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อแม่จะง้องอนกับลูกกับหลานกับลูกกับเต้า ต่อไปลูกเต้าจะไม่ฟังคำพ่อคำแม่ จะเป็นไปตามลำพังของลูกนั่นเอง เป็นสันดานเขาเอง พ่อแม่ต้องมีน้ำหูน้ำตากับลูกตลอดเวลาต่อไปเป็นอย่างนั้น มีข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่ง นิมิตเห็นต้นละหมากรากไม้ ต้นเล็กๆนิดเดียว แต่ทำไมมันมีผลเต็มต้น ในระดาษกาดกอง กองกับดินแต่ต้นเล็กๆนิดเดียวมันเป็นเพราะอะไร นี่ถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสพยากรณ์ว่าดูก่อนมหาบพิตร เรื่องเหล่านี้เป็นจริงอย่างนั้น ในอนาคตภายภาคหน้านั้น กุลบุตรกุลธิดาเกิดมาสุดท้ายภายหลังในยุคนั้นสมัยนั้น ยังไม่พอที่จะ สร้างบ้านแปลงเรือน ยังไม่พอจะมีลูกมีหลาน ก็บังเอิญ สิ่งทั้งหมดนี้ จะเกิดขึ้นในยุคนั้น หญิงสาวยังไม่พอจะแต่งงานกันชายหนุ่มยังไม่พอจะแต่งงานกันเขาก็แต่งงานกันได้ เห็นไหมว่าเด็กรุ่นนี้จะมีลูกมีหลานท่วมตัว เหมือนกับต้นไม้ที่พระพุทธเห็นนั่นแหละ นี่คำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า คำพยากรณ์สองพิธีนี้ แต่หลายเรื่องก็นี่นะแต่มันมากกว่านี้แต่ขอพูดของสองข้อนี้ มันจะเป็นจริงไหม ให้เรามาสำนึกดูว่าทำไมมาลูกไม่ฟังคำพ่อคำแม่ ที่ว่ามามันจริงไหมมันจริงมาแล้วเริ่มจริงมาแล้ว ถ้าว่าคนผู้มีอายุนั่งอยู่ตรงนี้หลายๆคนนั่งอยู่ เคยสังเกตได้ว่า ยุคก่อนสมัยก่อนนั้นเราก็เคยเป็นเด็ก มีพ่อมีแม่เหมือนกัน แต่เราเป็นเด็กในยุคนั้นสมัยนั้นแต่มาเทียบเคียงกันแล้วว่าเหมือนเด็กยุคนี้สมัยนี้ไหม ไม่เหมือนกัน เด็กยุคนั้นสมัยนั้นจะฟังคำพ่อคำแม่พ่อแม่ว่าอะไรเป็นอันนั้นพ่อแม่ว่าอะไรเป็นอันนั้นไม่ดื้อดึง เป็นคนบอกนอนสอนง่ายยุคก่อนสมัยก่อน แม้แต่ว่า ผู้หญิงก็เหมือนกันที่นั่งทั้งหมด อยู่ที่นี่ ก็เคยเป็นสาวมาเหมือนกัน สาวในยุคนั้น จะมีความรักมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มสักคนหนึ่งถึงจะมีก็ตาม ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคู่ตัวเอง ทุกอย่างพ่อแม่เป็นคนกำหนดให้ จะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งพ่อแม่เป็นคนกำหนด ทีนี้ก็ต้องลูกก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ เหมือนกับพ่อแม่ให้แต่งงานกับหมาเราเอาหมาแล้วล่ะพูดง่ายๆอย่างนั้นนิสัยแบบฟังคำพ่อแม่ คนยุคก่อนสมัยก่อน ดูแต่เมื่อยุคนั้นเป็นสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยให้มาเทียบเคียงกันกับยุคนี้สมัยนี้มันแตกต่างกันไหมลูกเรากับเราเนี่ย มันแตกต่างกันไหม แตกต่างกันมากเลย เดี๋ยวนี้ลูกเขาจะหากันเองคู่ครองเขา โดยพ่อแม่ไม่ต้องเกี่ยวข้องทั้งนั้น จะมาชาติกันเอง แต่ก่อน หนุ่มสาวระยะไม่นานปีนะประมาณสักห้าสิบปีหกสิบปีอาตมายังเห็นอยู่ เกิดมาเป็นเด็กยังสังเกตสังกาได้ติดหูติดตาทุกวัน ยุคนั้นที่จะมาเกิดมาเป็นเด็กยังเห็นพี่พี่ รุ่นพี่เขาเนี่ยขนาดว่าอายุ ห้าสิบหกปีเนี่ยหน้าอกเต็มอกอยู่แล้วเนี่ยวิ่งตาม เล่นงูกินหางกันตามน้ำเวลาอาบน้ำกระโดดแก้ผ้าแก้อะไรกระโดดตุ่มตามตุ่มตามไปเขาไม่อายกันคือไม่มีอะไรกัน ภาษาบ้านนอกเราว่าเล่นมัวถึงต่างกันเขาเล่นกันอยู่อย่างนั้นอายุก็แก่แล้ว แต่ไม่มีอะไรกันเกิด นี่เป็นธรรมชาติของคนยุคนั้น เขาไม่มีปฏิกิริยาเรื่องราคะตัณหาไม่รุนแรงเหมือนคนยุคนี้สมัยนี้ อายุสิบเจ็ดสิบแปดปียังไม่รู้ว่าความรักเป็นอย่างไร ไม่รู้เรื่อง แต่เรามาเทียบเคียงกันกับยุคนั้นจนถึงยุคนี้แล้วเนี่ย ความแตกต่างเป็นอย่างไร นี่จะมาไปหลายๆแห่งก็ดี ในเมืองไทยก็ดีหรือมาที่นี่เลยต้องถาม ถามพฤติกรรมของเด็กแต่ละประเทศแต่ละประเทศ มีพฤติกรรมเหมือนเหมือนกัน นั่นคืออะไรคือความรัก หรือลูกไม่ฟังคำพ่อคำแม่เกเร ที่เมืองไทยก็มี เขาเรียกว่ามีหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาพูดกันอยู่อ่านอยู่เสมอว่า อายุสิบสองปี ทั้งผู้หญิงผู้ชายไปขอจดไปทะเบียนสมรส ต่อกัน หนูจะเป็นไปได้ยังไง ยุคก่อนมีไหมไม่มี ลักษณะอย่างนี้ขณะที่ว่าที่อเมริกาอย่างนี้มีเหมือนกันอีกแหละ อายุสิบสอง สิบสามปีก็ยังมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น นี่คือไปเป็นธรรมชาติของมวลสัตว์โลก เมื่อยุคนี้สมัยนี้เราเห็นกันเท่านี้แล้วนะ ถ้าลนถ้าหากว่าบุคคลผู้มี อยากรู้ประวัติศาสตร์ของโลกต่อไป ให้นับจากนี้ไปเลยว่าเด็กยุคต่อไป จะรุนแรงกว่าเด็กยุคนี้สมัยนี้อีกครั้งไปเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพิ่มปริมาณมากขึ้น เด็กยุคนี้ยังดี ยังดีพอจะออกบอกนอนสอนกันได้บ้างบางคนบางคนก็เหลือขอเหมือนกัน แต่ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น แต่ว่าลูกคนใดถ้าได้พ่อแม่ผู้มีศีลมีธรรมฝักใฝ่ในการภาวนาปฏิบัติอยู่นะ พอจะเราเบาบางไปได้พอจะสอนลูกได้ ถึงไปเร็วรุนแรงหนักมากนะ แต่ถ้าพ่อแม่คนใดไม่เอาใจใส่กับลูกกับหลานปล่อยให้ละเลยตามภาษาของมวลสัตว์โลกแล้วนะ จะผิดหวังมากเลยจะเป็นคนเกเรเกนังไปมากทีเดียวยุคนะในยุคนี้ ฉะนั้นเราผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะต้องระมัดระวังคุ้มครองให้ลูกให้ดีมากขึ้น มันว่าสิ่งที่เลวร้ายก็จะกลายเป็นดีเป็นนิดหน่อยไม่ถึงกับเลวร้ายเกินไป